ชมคะช่วงนี้นะคะใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลใดๆ หรือวันปกติก็ตามอุบัติเหตุที่มักเกิดขึ้นตามท้องถนนนะคะ ก็ล้วนแล้วมาจากความประมาททั้งนั้นค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพิจิตรนะคะเขามีการซ้อมแผนรับรองอุบัติเหตุหมู่แล้วก็ระงับเหตุฉุกเฉินเพื่อเป็นการพัฒนามาตรฐานให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนนค่ะ ทางด้านของนายธวัชชัยเลี้ยงประเสริฐนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะเป็นการร่วมฝึกซ้อมแผนรองรับอุบัติเหตุหมู่และระงับเหตุฉุกเฉินณจุดเกิดเหตุจังหวัดพิจิตรเพื่อพัฒนามาตรฐานการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนนการตอบสนองหลังเกิดอุบัติเหตุและระงับเหตุฉุกเฉินณจุดเกิดเหตุให้ทุกสาขาวิชาชีพเตรียมพร้อมรับสถานการณ์จริงเข้าใจหลักปฏิบัติและมีขั้นตอนการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บทางถนนไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาปกติหรือช่วงเวลาเทศกาลที่มีวันหยุดติดกันหลายวันได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
สำหรับการฝึกซ้อมในครั้งนี้นะคะเป็นการฝึกซ้อมแผนเต็มรูปแบบ The Full Scale Exercise นะคะเป็นการจำลองสถานการณ์อุบัติเหตุหมู่รถรับส่งนักเรียนชนกับรถตู้และพุ่งชนเสาไฟฟ้ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ติดภายในรถบริเวณที่หน้าโรงเรียนสะหลวงพิทยาคมตำบลคลองขเชนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะการซ้อมแผนเผชิญเหตุแบบนี้นะคะต้องบอกคุณผู้ชมว่า เป็นการเตรียมพร้อมในทุกๆสถานการณ์ซึ่งสถานการณ์ที่เตรียมแบบนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วเป็นในกรณีที่หากมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากและผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นนักเรียนด้วยจะต้องทำกันอย่างไรนะคะเพื่อที่เวลาเกิดเหตุเนี่ยเราจะได้เข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ